ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับช่องปั่นสล็อตโนหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผมกับหน้าเกม Squid Toon นะครับผมของค่าย พี จี ที่มาใหม่ในช่วงนี้เลยนะครับผมมาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่นุยักษ์ได้นะครับผมก็นั่นแหละนะครับผมก็เป็นเกมที่มาใหม่ในค่าย พี จี ที่เหมือนในหนัง Squid Game เลยนะครับผมก็หน้าตาค่อนข้างที่จะมาเป๊ะๆเลยนะครับผมดูมีทุกตัวละครนะครับผมมีน้ำตาลด้วยนะครับผมแล้วก็ได้โบนัสนะครับผมเกมนี้รู้สึกว่าไม่มี scatter นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นอักษรโบนัสนะครับผมแล้วก็การจ่ายแล้วก็เรียงแถวถือว่าปกตินะครับผมก็น่าจะเล่นไม่ยากนะครับผมก็วันนี้มา survey กันเลยนะครับผมที่ bet ละสี่สิบบาทเหมือนเดิมของเราแล้วกันนะครับผมมาดูกันว่ารู้สึกว่าอันนี้มีซื้อ free spin ด้วยนะครับผม bet ละสี่สิบบาท free spin อยู่ที่ สองพัน บาทนะครับผมก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเรามา survey กันคร่าวๆนะครับผมที่เอาเป็นเอาเป็นธรรมดานะครับไปเทอร์โบสี่สิบทีก่อน survey คร่าวๆนะครับผมมาดูกันว่า Squid Game ของเราวันนี้จะจ่ายจะได้มีมีตังซื้อชุดโกโกวาหรือเปล่านะครับผมไม่เกี่ยวนะมามาดูว่า ห้าพัน กว่าบาทจะแตกที่เท่าไหร่นะครับผมกับ auto สิบทีนะครับผม bet ละสี่สิบบาทนะก็ถือว่าแตกกว้างนะครับผมถือว่าเป็นเกมใหม่ที่ค่อนข้างที่จะหน้าตาเหมือนเป๊ะเลยนะผมมีเหมือนทุกอย่างในหนังอยู่ในนี้เลยนะผมก็ bet ละสี่สิบบาทสิบไม้ถือว่าไม่มีอะไรชัดเจนมาเรามาลองซื้อ free spin ดูครับที่เดี๋ยวลองเชิญกันคร่าวๆที่ bet ละสิบบาทแล้วกันซื้อ free spin อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับผมมาดูกันว่าถ้าเราซื้อ free spin โบนัสจะได้อะไรนะครับผมโบนัสโอเคสามตัวเรียบร้อยนะครับผมมามีกล่องลงด้วยอะไรเอ่ยชักเกยอร์นะครับผมชักเกยอร์ก็คืออะไรเอ่ยยังไงเหมือนให้เราอ๋อมันให้เราเลือกใบ้คำอะไรเหมือนใบ้ว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่าเสมอนะครับผมเสมอเสมอเสมอไงก็งงอันนี้เหมือนเสมอหรือปะอ่ะโอเคอันนี้คือยกที่หนึ่งเสมอนะอันที่สองอันที่สองเลือกเป็นอ่าอ๋อวงกลมได้สองร้อยยี่สิบบาทเอองง <laughs> เอาเป็นว่าก็ถือว่าได้โบนัสนะครับผมก็สองร้อยยี่สิบบาทก็ก็งงๆอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้าไปนะผมเป็นละสิบบาทนะครับผมก็ได้มาสองร้อยกว่าบาทก็ถือว่าโอเคก็ขาดทุนดี <laughs> เหมือนเดิมดีกว่าครับผมคงที่ที่ bet ละสี่สิบบาทนะครับผมแล้วก็ auto ไปที่ยาวๆไปก่อนดูเชิงที่ยี่สิบทีนะครับผมไหลๆไปก่อนนะครับผมผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะผมถ้าใครชอบเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาล่างแล้วก็ถ้าใครเล่นเกมนี้อยู่ก็มาคอมเมนต์คุยกันนะผมว่าเมื่อกี้มันคืออะไรนะมาไปต่อที่อ่า bet ละสี่สิบบาทเลยอีกสิบเจ็ดทีนะผม auto ไปยี่สิบครั้งนะครับผมใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับผมคอมเมนต์กันด้านล่างได้เหมือนเดิมเลยนะครับผมเดี๋ยวช่องปัสสล็อตโนหนึ่งจะมา survey ให้นะครับผมทุกเกมใหม่เกมเก่าจัดมาเลยนะครับผมเกมนี้ <laughs> มาแบบงงๆเหมือนกันนะ อยากได้ชุดโกโกวาแบบเขาบ้างไง มา ลงมา สี่พันห้าร้อย นะครับผม แต่ แต่ภาพสวยแตกสวยนะ แต่แต่มันต้องฝึกนะ ผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกนี่คือแบบครั้งแรกจริงๆเลยนะ เหมือนจะต้องลุ้นโบนัสนะครับผม อืมอืมอืม แต่ครั้งหนึ่งก็สี่สิบห้าสิบนะผม ตามอัตราการจ่ายเลยสิบบาท โอเคก็หมดไปนะครับผม เรื่อยๆดีกว่านะครับผม อย่าไปคิดขอขอดูเชิงก่อนนะครับผม อืมมีโกโกวาจริงๆนะผมชุดโกโกวานะ โบนัส อืมถือว่าแตกกว้างนะครับผมเกมนี้ แต่ว่าค่อนข้างที่จะเร็วเลยนี่ผมไม่ได้ปรับเป็นตัวเทอร์โบด้วยนะ นานๆมาทีนะผม วินมาเอาเอายังไง อันนี้คือน่าจะเหมือนแตกไหลเหมือนเกมทั่วไปนะผมแตกไหลลงไหลลงนะผม อืมแตกเยอะมากนะผม หนึ่งร้อยหกสิบบาท อีกสามสิบหกที อ้าววินเข้า สี่สิบแปดบาทวินเข้าสี่สิบแปดบาทแตกต่อไหม อ๋อทุกคนไอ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 ลูกศรข้างบนที่มันเป็นวงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมนะเหมือนจะเป็นการคูณให้เรานะครับผม แต่คือเราต้องแตกทุกทุกครั้งนะครับผมถึงมันจะบวกคูณให้เราอ่ะเดี๋ยววงกลมมาละอ่าวงกลมมานะอ่าแล้วก็เราไม่ได้มันก็จะหายไป อืมจะเป็นตัวคูณให้เราด้วยนะครับผม ค่อนข้างที่จะ work เลยนะ อีกยี่สิบห้าทีครับผม ยอดไม่พุ่งเลยนะครับผมยอดไม่ขึ้นเลยดีกว่าไง อ่าแตกไป โบนัสได้ครั้งเดียว ซื้อ free spin ด้วยนะครับผมเป็นละสิบบาท ยังไงครับผมลงมา สามพันเก้าร้อย แล้วนะ งบ ห้าพัน เรานะครับผม สงสัยชุดโกโกวาน่าจะไม่ได้แล้วนะครับผม โบนัสโอ้โห อืม อืมแจกหน่อยเฮ้ย อันนี้ข้างบนน่าจะเป็นพระเอกนะครับ พระเอกต้องหัวแดงเปล่า อ้าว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 ยังไงครับผมโบนัสโบนัสไหมอีกแถวนึงอีกแถวนึงอืม โบนัสไม่เข้านะครับผม ถือว่าเข้ายากทีเดียวตั้งแต่เล่นมาก็คือไม่แตกโบนัสเลยนะนอกจากซื้อ free spin นะ ลงมา สี่พัน แล้วนะผม แตกไปสี่สิบบาท ร้อยอุ้ยร้อยยี่สิบบาท เอาสามเหลี่ยมแล้วสามเหลี่ยมแล้วสามเหลี่ยมแล้วสี่เหลี่ยมแล้วอือจบที่สี่เหลี่ยมนะครับผม แต่ว่าแตกมันนะครับผม อยากรู้ว่าถ้ามันขึ้นสี่เหลี่ยมขึ้นสี่ขึ้นห้ามันจะคืออะไรนะครับผม ก็หมดไปนะครับผมกับอ่า auto นะครับผม ลองหมุนมือหน่อยนะครับผม น่าจะคร่าวๆนะครับผม โกโกวาของเรา ไม่ได้ซื้อชุดแล้วครับผมโกโกวาของเรา เอาเป็นว่าเกมนี้ถือว่าค่อนข้าง อ้าว ยังไง ยังไงบอกสักทีได้ไหม โบนัสไม่เข้านะผม นั่นแหละครับ ถือว่าเป็นเกมที่ภาพสวยแล้วก็ตรงตามปกเลยนะครับผมของค่าย พี จี นะ กับเว็บ พี จี แลนด์ แปดแปดแปด นะผม ใครสนใจเล่นก็คอมเมนต์กันด้านล่าง แล้วก็ใครอยากซื้อเกมอะไรก็คอมเมนต์กันด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาจัดให้นะผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบที่ สี่พัน ต้นๆแล้วกันนะผม อย่าปล่อยให้ไปมากกว่านี้นะผม เดี๋ยวผมจะไป survey ต่ออีกเรื่อยนะผม เหมือนเดิมครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Channel ปั่นสล็อต No หนึ่ง กันด้วยนะครับผม และก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างถ้าอยากเล่นเกมอะไรนะผม เกมใหม่เกมเก่าเดี๋ยวจะจัดมาให้บ่อยๆเรื่อยๆเลยนะผม สำหรับอาทิตย์นี้ก็น่าจะจบที่ สี่พัน นะครับผม โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับผม